You say it's your birthday. It's my birthday too, yeah.
สวัสดีค่ะ ก็ พบกับ เฟรม นะคะ ก็วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่อง ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Channel ใหม่นะคะ ก็คือ หลายๆคนอาจจะรู้ว่าเฟรมอยู่ Channel ไหนบ้างนะคะ คือเรามีหลาย Channel มาก บางคนก็อาจจะถามว่าทำไม ยูมีหลาย Channel หรือว่า ไม่ต้องมี Channel หลาย Channel คำถามที่หนึ่งนะคะ ยูมีหลาย Channel ทำไม ก็คือ Channel ของเรานะคะ ถ้าเราไม่ขยันลงคลิปนะคะมันก็จะลบไป เนี่ยอันนี้เป็นเริ่มใหม่แล้วนะคะ แต่ก็ผู้ติดตามยังเท่าเดิม นะคะ ผู้ติดตามเราก็ลดไปบ้าง เหลือ10คนมั้ง ไม่ได้เปิดดู ดูแต่ YouTube อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ยุ่ง ก็วันนี้ผมยุ่งเลยนะ ผมยุ่งนะ ผมอาจจะไปทำอะไรแน่ หนาวมากเดี๋ยวก่อนนะ นอกเรื่องเกินไปแล้วเอาใหม่ ก็คือ ถามว่าอะไรวะ อ๋อไม่คุณถึงมีหลาย channel ก็คือเพราะว่า channel เราลบบ่อย โดนลบบ่อย เราก็ต้องเปิดใหม่เปิดใหม่ ตอนนี้มันมีประมาณ10กว่า channel แล้ว เยอะมาก คือแบบมันเยอะมาก ไม่รู้จะเยอะไปไหน เยอะมาก ก็คำถามที่2นะคะ ทำไมต้องมีหลาย channel มันก็เหมือนคำถามแรกใช่ไหมล่ะ ก็คือ ถ้าเราถามผิดก็ขออภัยด้วยนะ หรือว่าถ้าถามผิดจริงๆก็บอกเม้นบอกด้วยนะ ก็ ไม่ถึงมีหลาย channel หรอ ตอนแรกเราก็อยากทำ channel มากเลยนะ เราอยากทำมากๆ แต่แบบช่วงนี้เราไม่มีเวลาไง แล้วเราไม่ได้ลงคลิปมันก็ต้องลบลบลบไป เนาะ อันนี้คือ channel ใหม่ ชื่อว่า RAWI F Channel เราจะบอกว่าทำไมถึงตั้งชื่อนี้ ก็เพราะว่าชื่อจริงของเราชื่อว่า รวีพรใช่ไหมล่ะ แล้วชื่อเล่นเราเป็นภาษาอังกฤษชื่อ ต้นด้วย F แล้วทีนี้ แล้วก็คำว่า CH เนี่ยย่อมาจาก Channel ก็ Channel ไป แล้วไปรวมกันเป็น RAWI F Channel F เป็นชื่อภาษาอังกฤษของเราชื่อว่า FRAME โอเคนะ RAWI คำว่า RAWI กับ F ก็ CH มารวมกัน RAWI F Channel เหมือนหน้าปกอะ เห็นหน้าปกไหม ดูกดดู จิ้มดู ก็รู้เองว่ามันเป็นไง โอเค ก็มาถึงช่วงการแนะนำตัวของเราที่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเรานะคะ ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงรวิพร นามสกุลโหตะละภวานนท์ นามสกุลไม่ต้องจำหรอกมันยาวเกิน ชื่อเล่นชื่อ FRAME นะ ก็อยู่โรงเรียน อยู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ โอเค ก็จบการ แนะนำตัวแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย อย่าลืมซับไลค์แชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย